สวัสดีครับพี่ทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับผม watraachsiih นะครับกับ สโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึง EP ที่ 1,094 แล้วนะครับก็เหมือนเดิมฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ถามไถ่ราคามาได้นะครับราคาแบ่งปันนะครับบอกลาพี่ๆไว้ก่อนเป็นประจำนะครับนะดูให้ชอบก่อนถูกใจก็ถามไถ่ราคามานะครับต้องตามกันติดต่อก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ราคาแบ่งปันดูให้ชอบก่อนถูกใจก็ตามไถ่ราคามานะครับพี่ๆนะเพราะว่าผมขายไม่ได้การันตีบอกลาวพี่ๆไว้ก่อนล่วงหน้านะครับนะประมาณนี้นะครับนะเอาวันนี้มาเริ่มรับชมเลยนะครับนะ วันนี้ขออนุญาตนะครับนะเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็น ลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆนะลีลากำแพงนะครับนะ ลีลาเม็ดขนุนนะครับเขาเรียกว่าพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับนะ เนี่ยองค์นี้ก็ เลี่ยมเดิมนะพี่ๆนะได้เลี่ยมมาอย่างนี้นะพี่ๆนะผมดูจากลักษณะการเลี่ยมนะน่าจะเป็นการงานเลี่ยมร้านทองอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะก็น่าจะเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรไว้นะครับนะนี่ฮะ มาชมนะพี่ๆนะองค์นี้จัดจ้านมากนะครับพี่ดู นะครับแร่มะขามเนี่ยโอ้โหพี่ๆดู นะครับเนี่ยที่ผมสังเกตเท่าที่ว่าผมสังเกตดูนะครับนะลีลาเม็ดขนุนนะตรงร่องข้างๆตรงเนี้ยจะมีรอยจุดนะพี่ๆนะเห็นไหม ผมว่าน่าจะเกิดในบล็อกในพิมพ์นะพี่ๆนะผมสังเกตดูหลายๆองค์นะจะมีนะพี่ๆนะเห็นไหมจุดข้างๆตรงขอบเนี่ย นะครับนะนี่ นะครับนะเท่าที่ว่าผมสังเกตดูนะ แต่ว่า ในตำราอะไรถ้าไม่แน่ใจว่าเขามีหรือเปล่านะพี่นะแต่ว่าผมสังเกตดูเลยพี่ๆเห็นไหม ขอบข้างเนี่ยจะมีรอยติ่งรอยจุดเนื้อเกินนะครับนะนี่ ลีลา เม็ดขนุนนะครับนะ เป็นพระสกุลเดียวกับน่าจะเป็นสกุลเดียวกับพระกำแพงซุ้มกอนะพี่นะ น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันด้วยซ้ำนะครับนะผมว่านะจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะเนี่ย ดูฮะด้านหลัง เนี่ยพี่ๆดูแร่มะขามนะเรียกว่าแร่ดินแร่เหล็กนั่นแหละพี่ๆนะแต่ว่าสีคล้ายๆมะขามเปียกนะเขาเรียกว่าเปรียบเทียบว่าแร่มะขามนะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะครับนะองค์นี้ ด้านข้างก็อาจจะมองไม่เห็นนะพี่ๆนะผมได้เลี่ยมมาอย่างนี้นะครับนะ ตอนแรกก็ชั่งใจว่า จะแกะแหละพี่ๆนะจริงๆก็ต้องเอาไฟหล่นนะเพราะว่าหนาอย่างนี้นะครับนะงัดอะไรไม่ได้นะครับนะต้องไฟหล่นนะครับพอดี เก็บไว้อย่างนี้นะครับนะพี่ๆได้ไปก็อาจจะเป็นการรักษาพระด้วยนะครับนะก็เลยไม่ได้แกะเลี่ยมมาขออภัยพี่ๆด้วยนะครับบางท่านอาจจะนะครับปกติผมจะแกะนะแต่ว่า อาจจะแกะง่ายเนี่ยผมจะแกะอยู่แต่องค์เนี้ยก็ เสียดายเลี่ยมด้วยนะพี่นะเขาเลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้าจะเลี่ยมเองก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับนะนี่ พี่ๆบางท่านอาจจะเอาไปแล้วก็อาจจะให้ช่างเขา เขาเรียกว่าเลี่ยมกรอบทับหรือว่ามีกรอบเงินกรอบทองทับไปเลยบางทีบางท่านอาจจะไปเลี่ยมทองต่อก็เป็นไปได้นะเนี่ยเลี่ยมสวยเลยพี่ๆดู กำแพง ซุ้มกำแพงเม็ดขนุนนะครับนะ ลีลากำแพงเม็ดขนุนนะครับนะนี่ นะครับ นี่ฮะโอเคนะพี่ๆนะองค์แรกของเราวันนี้นะครับนะลีลาเม็ดขนุนนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นชินราชอินโดจีนนะพี่ๆนะองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ต้อบัวขีดนะพี่ๆนะผมไม่แน่ใจนะ องค์เนี้ยอาจจะใช้หน่อยสึกหน่อยนะครับนะดูครับพี่ๆดู องค์เนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นองค์ที่ว่าเปียกทองหรือว่าแก่ทองนะขออนุญาตพี่ๆนะอาจจะไม่ใช่เปียกทองนะขออภัยพูดผิดนะก็เรียกว่าเปียกแก่ทองนะพี่ๆนะขออภัยแก่ทองเพราะว่าเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่ๆดู เนื้อนี่จะออก สององค์จริงเนี่ยพี่ๆโอ้โหดูเนื้อนี่ เหมือนจะแก่ทองเลยนะเนี่ยพี่ๆดูคือพระเขาใช้หน่อยนะพี่ๆนะคือคราบเหงื่อเนี่ย คราบตะกันเนี่ยมันจะค้างตามซอกนะ เนี่ยพระอาจจะใช้มาสัก เนี่ยดูฮะข้างบนเนี่ยอาจจะโดนครีมนะครับนะอาจจะเกี่ยวกับข้อแต่งตะไบนะเนี่ยครีมจับ ชินราชอินโดจีน พิมพ์ต้อหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นพิมพ์ต้อบัวขีดหรืออะไรประมาณนั้นพี่นะเนี่ยด้านข้างก็จะมีแต่งตะไบบ้างเล็กน้อยนะครับนะสวยงามนะองค์นี้ เนี่ยพี่ๆดูขอบข้าง แต่พระอาจจะใช้มาสภาพพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับสึกเยอะแต่ว่าอาจจะมีรอย เนี่ย มี ตามพื้นผิวนะอาจจะสมบุกสมบันหน่อยนะพี่นะ เนี่ยดูฮะ ใต้ฐานอันนี้ไม่มีโค้ดนะ เนี่ยพี่ๆดู องค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับนะ คือผมดูน่าจะแก่ทองนะพี่ๆนะชินราชอินโดจีนนะครับนะ เนี่ยพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ต้อบุกขีดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆนะผมไม่ค่อยแม่นเรื่องพิมพ์นะพี่ๆนะดูฮะ สวยมากนะพี่ๆนะ ก็เรียกว่าน่าจะแก่ทองนะผมว่านะครับนะเพราะว่าพระนี่ เหลืองเลยแก่ทองนะเหลืองอลามนะครับนะ เนี่ย ชินราชอินโดจีนนะครับนะ วัดสุทัศน์นะครับนะนี่ โอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะองค์นี้ วัดบางคลานนะพี่ๆนะนี่พิมพ์นิยมองค์นี้เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งนะพี่ๆนะก็จะมีพิมพ์มีมือกับไม่มีมือนะตรงนี้เห็นไหมองค์นี้เป็นพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งองค์สวยๆตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าตาพระอินทร์เลยนะพี่ๆนะองค์นี้อาจจะรอ ไม่เต็มฟอร์มเท่าไหร่เนี่ยพี่ๆนะให้ไม่จุดนิดนึงนะครับนะนี่ เห็นไหมเพราะว่าลักษณะตรงนี้จะเป็นคล้ายๆแบบวิ่งขึ้นไปแล้วจะหักแบบนี้เลยนะตรงกลางจะมีจุดเขาเรียกว่าตาพระอินทร์เลยนะครับนะ เนี่ยพี่ๆดูหน้านะหน้าหลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ยผมจะชอบหน้าลักษณะผมจะจำโครงหน้าอย่างนี้นะพี่ๆนะนี่ดูฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ วัดบางคลานพี่ๆดู เนี่ยพี่ๆนะ ลอง ดูนะพี่ๆนะผมจะชอบ หลวงพ่อเงินนะโครงหน้าท่านจะประมาณนี้นะผมชอบมากเลย เนี่ยสำหรับผมนะแต่พี่ๆท่านอื่นไม่รู้ว่าชอบยังไงนะแต่ว่าผมจะชอบโครงหน้าประมาณนี้นะพี่ๆนะโลหะจัดจ้านพี่ๆเห็นไหม ผิวหิ่งๆเลยนะองค์นี้ดูฮะ ปากยิ้ม มุมปากนะครับนะจมูก ดูฮะตาเป็นหมวกแก๊ปนะฮะสูงต่ำไม่เท่ากันตาเห็นไหมพี่เห็นไหมคือธรรมชาตินะองค์นี้ผมดูบอกเลย ส่วนตัวเนี่ยผมดูธรรมชาติมากเลยพี่ๆดู ค่าผิวพรรณ โลหะนะครับนะดูฮะสังกติฝั่งนี้จะรัดลำตัวเลยมีกล้ามนะครับนะดูฮะนี่ เนี่ยตรงนี้จะมีเนื้อย้อยลงมานะครับนะเป็นติ่งเนื้อย้อยลงมานะครับ ตรงเนี้ย มือจะไม่ติดกัน แต่ว่าจะมีเส้นเล็กๆคล้ายๆเป็นเนื้อเชื่อมติดกันนะ วิ่งหากันอยู่พี่เห็นไหมตรงกลางอ่ะจะมีคล้ายๆเนื้อติ่งเล็กๆวิ่งหากัน แต่ว่า เนื้อ นิ้วจะไม่ชนกันนะ เนี่ยพี่ดู เนี่ยตรงเนี้ยตรงหัวเข่านี่จะมีเนื้อ เป็นเม็ดติ่งเนื้อเกินตรงนี้นะครับนะนี่ ประมาณนี้นะเบื้องต้นนะครับนะนี่ พี่ดู ฟอร์มสวยมากไหมพี่ดูด้านข้างนะเนี่ย พี่ดู รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะพิมพ์ ไม่มีมือหลองนั่งนะพี่ๆนะดูฮะ พี่ๆเดี๋ยวชมด้านหลังกันนะลืมส่องให้พี่ๆดูด้านหลังพี่ๆดูคราบสนิมคราบไข่ตะกันขี้เบ้าโลหะเนี่ยคือผิวแบบอย่างเงี้ยเหมือนผิวแบบตอนหล่อมาใหม่เลยนะพี่ๆนะเพราะว่าผิวขี้เบ้าอะไรพวกเนี้ยแทบไม่ในนั่นเลยบางองค์นี่ใช้สึกจนเลี่ยนเลยคราบขี้เบ้าแทบไม่เหลือเลยนะองค์นี้ก็ถือว่าผิวแบบโอ้โหพี่ ดูขอบข้างขอบอะไรเนี่ยดูฮะ ถือว่าแทบไม่ได้สึกเยอะเลยนะครับนะแค่อาจจะโดนสัมผัสหน่อยนึงนะครับนะเนี่ยดูใต้ฐานนะคราบไคลสนิมโลหะเนี่ย ก้านชนวนช่อนะพี่นะเห็นไหม ก้านชนวนช่อจะอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ นะครับ เล็กใหญ่ผมว่าจริงๆเล็กใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดประเด็นสำคัญนะแต่ว่าเนี่ยก้านชนวนช่อเราจะเห็นชัดเจนอาจจะมีก้านปั้นการชนวนช่ออาจจะใหญ่เล็กยังไม่เท่ากันนะแต่ว่าโดยประมาณก็อาจมีเล็กมาก อาจจะมีมาตรฐานมากอาจจะใหญ่เกินมั่งนะครับนะก็ว่าไปแต่ว่าผมจะดูองค์ประกอบโดยรวมนะธรรมชาติขององค์พระนะพี่นะเบื้องต้นเนี่ยผมจะประมาณนั้นครับนะ บางอย่างไม่ใช่ว่าช่อใหญ่แล้วเราจะมองข้ามไม่ใช่นะพี่ๆนะต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยอย่างองค์เนี่ยเราดูเผินๆเนี่ยช่ออาจจะดูใหญ่นะเนี่ยพี่ๆเห็นไหมตรงนี้อาจจะคลีบช่อเนี่ยอาจจะเนื้อมันอาจจะปิ้นไปมั่งเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าธรรมชาติโดยรวมองค์พระเนี่ย คือดูแล้วมันถูกฟอร์มถูกพิมพ์นะสำหรับผมนะผมว่าอย่างนั้นนะเนี่ยพี่ๆดู นะครับนะ แล้วเนี่ยดูครับพี่ๆดู เนี่ยพี่ๆดูหน้าตานะเนี่ยผมจะชอบมากเลยนะครับนะส่วนตัวผมเนี่ย หน้าท่านเนี่ยดูเสียนจะเป็นเสียนบาทเลยนะครับนะนี่เป็นทรงนิยมหน้านิยมของผมเลยนะ โอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้นะครับนะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะนี่ดูฮะ โอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปลกโพหลวงพ่อโบ้ยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้ก็ ผมดูแล้วโอ้โหนะพี่ๆดูลักษณะโลหะหลวงพ่อโบ้ยจะมีย่นๆนะครับนะแล้วองค์เนี้ยดูสังเกตดูอะเราดูโดยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า โพนี่จะเด้งๆเลยนะพี่ๆนะเนี่ยผมสะดุดตาผมตรงนี้แหละพี่ๆนะชัดมากนะโพจะเด้งๆเลยพี่ๆดู นะครับสภาพใช้หน่อยก้านชนวนช่อจะอยู่ตรงนี้นะพี่นะเพราะว่าเป็นพระหล่อก้านชนวนช่ออยู่ด้านล่างนะครับนะดูฮะโลหะจะไหลๆนะพี่ๆนะเห็นไหม การไหลโลหะของหลวงพ่อโบ้ยแต่ส่วนมากจะมีโลหะแบบเป็นเส้นนะเวลาเทหล่อนะพี่ๆนะนี่ ดูฮะนี่ คือสภาพพระเนี่ยจะใช้มามั่งนะพี่ๆนะนี่ดูฮะโพจะเด้งๆเลยนะพี่ๆนะขนาดแบบใช้มาในขี้ตะกันขี้เหงื่อเนี่ยเคอะเลยนะแต่ว่าเนี่ยโอ้โหพี่ๆดู ชัดมากนะฮะชัดมากนะครับเห็นชัดเจนเลยด้านหลังก็จะเป็นยันนะพี่ๆนะนี่ นะครับเนื้อทองผสมนะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับนะก็จะมีผมว่าน่าจะเป็นบล็อกหน้าหลังนะจะมีตะเข็บนะพี่นะเพราะว่าจะมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะเนี่ยมีตะเข็บประกบหุ่นเทียนนะเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับนะนี่เห็นไหม ตะเข็บหุ่นเทียน เพราะว่าด้านหน้ามีบล็อก พิมพ์สมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นบล็อก หลังยันนะเนี่ยเห็นไหม เป็นยันนะครับนะอาจจะเป็นหุ่นเทียนมาประกบเป็นบล็อกไม่พิมพ์ใต้ฐานก็มีช่อชนวนนะครับนะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่ๆนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะส่วนตัวผมดูเนี่ยพิจารณาผมขออนุญาตตีเป็นน่าจะเป็นบางขุนพรหมปี09นะพี่ๆนะอาจจะเป็นพิมพ์ต้อเลืออะไรประมาณนั้นนะพี่นะดูขนาดนะครับนะไม่เชิงต้อแท้ทีเดียวนะพี่นะเนี่ยแต่ว่า ไม่น่าจะใช่แบบเป็นพิมพ์ใหญ่มาตรฐานนะอาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่ต้อหรืออะไรประมาณนั้นพี่นะเพราะว่าผ้าในค่อนข้างต้อนิดนึงนะครับนะอาจจะเป็นพิมพ์ต้อหรืออะไรผมไม่แน่ใจว่าบางขุนพรหม09เนี่ยมีกี่พิมพ์นะพี่นะนี่ดูฮะ ดูฮะนี่ ผมว่าน่าจะเป็น09หรือเปล่านะพี่นะบอกส่วนตัวผมเนี่ยพี่ดูเนื้อจะเป็นไตเป็นก้อนเลยพี่ดู เนี่ยโดยธรรมชาติพระเนื้อผงอย่างเงี้ยสมเด็จอย่างเงี้ยนะผมชอบนะผมว่าผมดูดีนะแต่ว่าผมจะตีถูกวัดหรือเปล่านะแต่ว่าโดยลักษณะเขาคงพิมพ์เนื้อหาเนี่ยผมว่า ผมขออนุญาตตีเป็น บางขุนพรหมปี09นะพวกเนี่ยพี่เห็นไหม เพราะว่ามีส่วนนะอาจจะได้นะ เนี่ยดูพี่ ดูขอบข้างพระค่อนข้างหนาสมบูรณ์นะพี่นะองค์นี้ สวยสมบูรณ์ด้วยนะครับนะไม่มีกระเทาะหักซ่อมเลยเนี่ยพี่ดู นะครับ มาชมด้านหลังนะพี่นะ เนี่ยคือภาพธรรมชาติมากนะ เนี่ยผมขออนุญาตตีเป็น เอาพอลงกล้องพี่เห็นไหม ใช่เลยพี่ๆนะ โอ้โหถ้าลงกล้องแล้วเห็นชัดเลยนะพี่นะตอนแรกผมส่องเนี่ย ผมไม่เห็นหมึก เป็นจีดีนะพี่ๆนะเห็นไหมเนี่ย เลยโอ้โหพอลงกล้องเรามองผ่านกล้อง กล้องเนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นเลยเดิมที่ผมส่องแต่องค์พระผมสังเกตไม่เห็นนะ มันเป็นรอยปั๊มหมึกจีดีบางผมนะครับนะนี่ จริงๆพี่ๆเนี่ยเราก็แบบต้องบางอย่างมันต้องดูไกลๆดู มุมกว้างนะเนี่ยพอดูอย่างนี้พลิกมาเนี่ย ดูจากตอนที่ผมหน้าจอผม ทำคลิปเนี่ยคือเห็นเลยเนี่ยว่าตามตรงเลยนะพี่นะผมเพิ่งเห็นนะ เนี่ย ผมว่าผมไม่น่าตีผิดนะพี่นะน่าจะเป็นบางลม09นะนี่เลยน่าจะเป็นหมึกปั๊ม หลังสมเด็จบางพรหมนะพี่ๆนะนี่ เห็นลางๆนะอาจจะใช้หมึกจะ นั่น จางๆไปบ้างนะครับพี่ๆนะโอ้โห ใช่จริงนะพี่ๆนะนี่ เริ่มที่ผมได้พระมาผมก็ ไม่ได้ ละเอียดตรงนี้นะครับนะเพราะว่าผมดูธรรมชาติองค์พระดูโครงสร้างอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะ เนี่ยครับผมว่าน่าจะตีถูกวัดนะพี่นะสมเด็จบางขุนพรหมปี09นะพี่ๆนะเนี่ยพอพลิกมาด้านหลังเนี่ยโอ้โหเห็นเลยนะ อันนี้ว่านตามตรงครับเนอะ โดยสัตว์จริงเลยว่าผม เนี่ยคือธรรมชาติพี่ๆเห็นไหมเขาตัดเนี่ย ตรงนี้นะป้านขอบตรงนี้ป้านนะฝั่งนี้แคบนะ อาจจะเป็นการตัดมือหรือเปล่านะพี่นะพระยังไม่เท่ากันนะเนี่ยคือธรรมชาติขององค์พระนะพี่ๆนะ เนี่ยคือความเป็นธรรมชาตินะ ทำให้พิจารณา หลายๆอย่างเนี่ยเป็นธรรมชาติเอาแล้วกันครับนะนี่สมเด็จบางขุนพรหมปี09นะพี่ๆนะเอาประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ เห็นชัดเจนเลยนะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่เห็นโครงของเจดีย์อยู่นะเพราะว่าเป็นตาบางขุนพรหมนะพี่นะ09เนี่ยเขา เรียกว่าเขาจะปั๊มเป็นรูปเจดีย์นะครับนะนี่อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับนะ เป็นซุ้มกอกำแพงซุ้มกอพิมพ์กลางนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะสภาพใช้หน่อยนะพี่นะ เนี่ยผมได้มาผมไม่ได้ล้างเลยพี่ดู คือพระเขาใช้เนี่ยอาจจะมีคราบเหงื่อคราบเทียนอะไรพวกเนี้ย เข้าองค์พระพี่ๆเห็นไหมคราบฝ้าขึ้นนะครับนะน่าจะเกิดจากคราบเหงื่อคราบเทียนนะ เนี่ยคือพระสภาพใช้มากมากเลย ใช้มามากนะคืออาจจะฉ่ำเหงื่อนะเนี่ยพระซุ้มกออย่างที่ผมกล่าวนะยิ่งใช้ยิ่งโดนเหงื่อเนี่ยยิ่งขึ้นมันขึ้นหนึกนุ่มเลยนะครับเนื้อจะหนุกนุ่มเลยพี่นะองค์นี้ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะโดยขนาดโดยพิมพ์เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์กลาง นะครับ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์กลางนะพี่นะ ดูฮะเนื้อหาพี่ดู โอ้โหนะพี่ดู ไม่ถึงกับสึกนะแต่ว่ามันใช้คืออาจจะ อยู่ในตลับในเลี่ยมอาจจะคาบเหงื่อคาบ เทียนพวกเนี้ยนะครับนะซึมเข้าผิวนะนี่พี่ดู เนี่ยสององค์จริงเนี่ยมันมากพี่ดูเนื้อจะนวลหนึกนุ่มเลยนะ เนี่ยบางอย่างเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่นะนักเล่นพระเก่าๆบางทีเขาว่า เวลาใช้ฉ่ำๆเนี่ยมองไปเนี่ยเหมือนแบบเนื้อเกสรเลยนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเนื้อจะหนึกๆนุ่มๆเหมือนเนื้อเกสรนะครับเนื้อพระเนี่ยจะเหมือนเนื้อเกสรเลย นะครับนะ เนี่ยพี่ๆดู พระกำแพงซุ้มก่อพิมพ์กลางนะครับนะ ครับ มีกูแล้วไม่จนนะพี่ๆนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะนี่ นะครับ แต่ถ้าผมไม่มีลูกค้าผมก็อาจจะจนนะพี่ๆนะ ผมก็เอาไวนะพี่ๆนะ พี่ๆดูให้ชอบก่อนพิจารณาถูกใจก่อนนะพี่ๆนะไม่ต้องเชื่อผมโม้ผมอะไรทุกอย่างนะพี่นะฟังเอาแล้วก็พิจารณาเอานะเพราะว่าผมไม่ได้ใช่เซียนยงเซียนใหญ่นะเขาซื้อมาขายไปประมาณนั้นเองเพราะว่าผมขายไม่ได้การันตี ฝากบอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำแล้วกันนะครับนะ เอาแบบถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับผมก็ เรียกว่าซื้อจริงขายจริงนะ ไม่เก่งไม่กลัวกูไม่ซื้อนะพี่ๆนะ ประมาณนั้นนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับนะ ไม่แพงอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ถูกอย่างที่หวังนะพี่นะ เอาแบบพี่ๆรับได้ผมก็พอใจนะครับนะ พอใจทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเนี่ยโอเคแล้วนะพี่ๆนะ อ้าววันนี้ก็มีพระมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ วันนี้ก่อนจากกันไปก็เช่นเดิมนะครับนะกับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชม และกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะที่ขาดไม่ได้ก็ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยเรียกว่าอุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดี มีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ